ผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กระผมเด็กชายจิตวัฒน์ปั้นทอง มาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรี เขตบางแค Bangkok in Thailand. I come from สารสาสน์วิเทศธนบุรี School. This is my friend. The first, คุณากร He come from Indonesia. Selamat siang. Selamat siang. The second, Yosita. She come from Thailand. สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ The third, Poston. He come from Philippines. Kumusta? Kumusta? ผมทีมโรงเรียนสารสาสน์วิเทศธนบุรี มาเล่าสารคดีเรื่องเราก้าวไกล ก้าวสู่บ้านหลังใหญ่ ก้าวสู่ประชาคมอาเซียน เราพร้อมแล้วครับ อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2510 ที่วังสราญรมย์ กรุงเทพมหานคร โดยมี 5 ประเทศร่วมก่อตั้งคือ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ และต่อมาได้มีอีก 5 ประเทศมาเข้าร่วมคือ บรูไน เวียดนาม ลาว และเมียนมา และสุดท้ายคือกัมพูชาครับ ทั้ง 10 ประเทศนี้มีความร่วมมือกัน 3 ด้านหรือ 3 เสาหลัก เสาหลักที่ 1 ร่วมมือกันทางด้านการเมืองและความมั่นคง เสาหลักที่ 2 ร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจ เสาหลักที่ 3 ร่วมมือกันทางด้านสังคมและวัฒนธรรมครับ ผมจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวประเทศไทยครับ สวัสดีครับ นี่คือการทักทายของชาวไทยครับ ชาวต่างชาติหรือชาวไทย เมื่อเห็นธงชาติไทย ก็รู้ว่าที่นี่คือประเทศไทย มี3สี5แถบ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ไทยองค์ปัจจุบันคือ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระองค์ทรงเป็นผู้คิดค้นทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียง ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในใจของปวงชนชาวไทยไงล่ะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ